ตามมา และนอกจากนี้นะรอยเลื่อนสกายยังถูกขนานนามว่าเป็นทางด่วนรอยเลื่อนแผ่นดินไหวอีกด้วยนะคะเนื่องจากแนวรอยเลื่อนที่ค่อนข้างตรงและยาวต่อเนื่องเนี้ยมีศักยภาพนะคะก่อให้เกิดแผ่นดินไหวแบบที่รอยเลื่อนแตกด้วยความเร็วสูงกว่าคลื่น เอส นะคะซึ่งสามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงได้ค่ะและเจ้ารอยเลื่อนสกายนี้นะเคยปลดปล่อยพลังงานจนเกิดแผ่นดินไหวใหญ่หลายครั้งเลยในอดีตนะคะมีการบันทึกแผ่นดินไหวตามแนวรอยเลื่อนสกายตั้งแต่ขนาดเล็ก สองจุดเก้า ไปจนถึง เจ็ดจุดศูนย์ ไม่ต่ำกว่า หกร้อยหกสิบแปด ครั้งค่ะสะท้อนถึงกิจกรรมรอยเลื่อนเนี้ยที่ยังดำเนินอยู่ตลอดอีกทางนะคะจากประวัติศาสตร์ย้อนหลัง ห้าร้อย กว่าปีพบว่ารอยเลื่อนสกายเนี่ยก่อให้เกิดแผ่นดินไหวใหญ่ที่มีขนาด เจ็ดจุดศูนย์ ขึ้นไปมาแล้วกว่า เจ็ดสิบ ครั้งนะคะในช่วงปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะและล่าสุด ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะคะเนี่ยรอยเลื่อนสกายเนี่ยคุณผู้ชมอยู่ในเขตพื้นที่ไหนกันบ้างคะและได้รับผลกระทบยังไงบ้างคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆนะฝากกดติดตามช่องกรลี่นิวข่าวสดนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ